ค่ะวันนี้นะคะก็ทำ
ไม่อยู่
ล็อกไอ้ที่ไปมันก็ไม่มีผลหรอกไอ้
ของเล่น UFO นะคะ ก่อนแรกพับแบบนี้เลย
ที่คุยไลน์คุยอะไรขนาดจดหมายมันไม่เชื่อ
แป๊บๆนะคะแป๊บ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 แบบนี้เลย
จดหมายที่มันเคยพิมพ์ส่งหาเพื่อน
แม่ไม่ต้องอะไรแม่โทรคุยมันยังไม่เชื่อเลย
แล้วก็รีดตรงนี้ให้มันเป็นแบบนี้
อืม
บอกตรงเลย
เห็นไหม
อืม
แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมา
ปล่อยมันแม่
แล้วก็แบบนี้พับ ให้มันถึงตรงมุมนี้นะ
แล้วแม่ก็บอกว่า
ตรงมุมที่เราพับตรงนี้ไว้อะ
เนี่ยเอาไว้ที่เอาให้มันไปส่งที่แพร่เลยส่งเคอรี่ส่งอะไรก็ได้รถมอเตอร์ไซค์ที่แยกไอ้ขนส่งอ่ะ
เห็นปะ
อืม
ส่งไปที่แพร่เลยคันไม่มีใครตามไปเอารถมอเตอร์ไซค์หรอก
นะคะแล้วพับแบบนี้ไปเลย พับไปสองแบบนี้
ส่งไปเอาที่อยู่ให้มันเลยแล้วก็ส่งขนส่งไป
อืม
ครับบอกงี้เลย จะขับได้ขับไม่ได้ส่งไป
พับไปเลยด้านนี้ก็พับไปนะคะ พับไปให้หมดเหมือนด้านข้างบนเลย
คือมันจะเอาของไปคืนอะเข้าใจป่ะแม่
พับแบบนี้
อืม
แม่คุยกับมันเลยผมไม่อยากให้มันไปยุ่งไง
แล้วหนูก็ไม่อยากยุ่งแล้ว
เพราะมันก็ไม่ใช่ของมัน
นะคะมันก็ได้แบบนี้
เพื่อนไปคบกันมาไงเราไม่รู้ผัวเมียยังไงเราก็ไม่รู้กันไง
นะ ก็ได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม
ครับ มันก็ไม่อยากจะยุ่งไง
แล้วก็ต่อไปก็พับตรงนี้ อย่างนี้เลยพับ
ครับผม
ครบสี่มุมเลยนะคะ
เดี๋ยวแม่มีเบอร์มันนะแม่โทรคุยกับมัน
พับนิดเดียวแค่นี้นะคะ
ถ้าได้ไม่ได้ยังไงก็ไม่ต้องไปเอามันหรอกแม่ของแค่นี้
อืม
ครับ
ก็ได้แล้วค่ะของเล่น UFO นะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ถ้าใครบอกไอ้แบบ ดูไม่ทันให้พับใหม่นะแป๊บนึงนะคะ
อืม
นี่ค่ะก่อนแรกนะคะเอากระดาษมา
อืม
ใบเล็กๆนะคะเล็กแค่นี้เนาะแป๊บนึงนะ
อืม
เนี่ยค่ะเล็กแค่นี้พอนะห้ามเอาเกินใจนะคะมันจะไม่ได้นะคะ
ก็ให้นาลอยไปเอาครับแต่ให้นาลอยไปคนเดียวเลย ครับ
ลองค่ะพับตรงนี้นะคะ
อืม
ให้นาลอยเอาเบอร์ไปแล้วก็โทรคุยกับมันอีกทีแล้วก็ให้นาลอยไปเอาดูที่มันจะให้ไหม
แบบนี้นะคะก็รีดตรงนี้ไป
ครับ ไม่ต้องให้ทางไอ้ไม้ไปยุ่งเพราะว่า
ก็ออกมาแบบนี้
เดี๋ยวก็ไม่เห็นไอ้ไม้ว่าไม่อยากได้อยากอะไรอีกไง
ให้มันมีแบบนี้
ครับถ้ามันไม่ให้ก็ถือว่ามันก็นี่แหละ
ถ้าเราไม่รีดมันจะไม่มีเส้นแบบนี้ไงค่ะ
แล้วหนูก็ไม่มานั่งโกหกหรอกว่า
ครับ
ให้มาตามเรื่องรถเลยหนูบอกแล้วว่าหนูไม่ตามหนูให้
แล้วพับตรงนี้
รถมอเตอร์ไซค์คันกี่บาท
แม่ หนูบอกว่าให้แม่คุยหนูไม่คุยอืมมันก็บอกว่าให้หนูคุยกับเพื่อนเป็นใจคนหนูบอกหนูไม่คุยอืม
พับให้หมดเลย
ขนาดแม่กูมันยังโดนถูกเลย
อืมหนูบอกหนูไม่คุยแล้วหนูเป็นคนแต่
พอมันได้แบบนี้นะคะ
คือบอกแล้วหนูไม่คุยยังไงอยากให้แม่โทรไปตามละกันเรื่องรถอ่ะเพราะเรื่องมันจะให้ไปทำทะเบียน
แล้วก็พับแบบนี้ แบบนี้
อืมแล้วจดหมายอ่ะ
ถ้าเพื่อนก๊อฟน่ะมันรักแม่
ไป
มันรักก๊อฟมันก็ต้องรักแม่ด้วยใช่ไหมครับ
แบบนี้ค่ะมันก็จะได้แล้ว ของเล่น
ถ้าแม่พูดคำไหนก๊อฟฟังจากก๊อฟแล้วมันก็ต้องโอเคแล้วอ่ะไม่ต้องไปฟังคนอื่นหรอกถ้าเป็นเพื่อนกันน่ะพูดถึงอ่ะ
UFO ค่ะ ถ้าใครบอกว่ายังดูไม่ทันอีก
ครับส่งไปให้แม่ดีกว่าความสบายใจของทุกคนน่ะส่งไปแล้ว
ก็ทำให้อยู่นะคะไม่ได้กลัวค่ะ
ใครจะไปเอาก็ช่างมันเถอะถูกไหมมันไม่ได้ของมีค่าอะไรมากขนาดนั้นนะครับผมความคิดผมนะ
มาค่ะ ครั้งนี้ให้พับเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ
ครับแล้วตัวแทนน้องลอยก็มีใช่ไหม
ครั้งนี้จะพับเป็นรูปนี้นะคะ
ผู้ใหญ่อ่ะเขาไม่ได้ต้องการนี้หรอก
รูป UFO เหมือนเดิมเนาะ
แต่ทางก๊อฟก็อยากนี่มาก็
จะทำให้สามภาพนะ
มันน่าจะฟังคนมันไม่ยอมไง
แล้วก็จะจบแล้วนะคะ
ว่านะ
มันจะเอาไหม
มันก็พับแบบนี้
คือเหมือนมันจะเอาแล้วก็ผมอยากตัดไอ้ไม้ออกไปเลยดูที่ว่าแม่กับน้าลอยเนี่ยจะเอาสามารถเอารถมาได้ไหม
นะ ก็รีด แบบนี้
คืออ่ะถ้าไม่ยุ่งกับมันเนี่ยจะเอามาได้ไหมถ้ามันไม่ให้อ่ะ
คนถ้าคนมันจะไม่ให้อะ
จะได้ไปคุยกับเขาว่าเออมันอย่างเงี้ย
อืม
แป๊บนึงนะคะขอเปลี่ยนกระดาษก่อนนะ
เขาเนี่ย เขาจะเรื่องเลยมันถามหนูให้หนูอะ
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวก็เนี่ย
ไปช่วย
เอาแบบนี้
แคปหน้าจอเนี่ยแคปหน้าจอไอ้ไม้ไปมันก็ต้อง
แล้วรูดตรงนี้
ไอ้ไม้นั่นมาใช่ไหมฮะ
เอ้ยแป๊บนึงค่ะ มันตก
อืม
พับมันก็ได้แบบนี้
ครับแม่มีเบอร์โทรเนี่ยแล้วก็โทร
แล้วก็แบบนี้
แม่ต้องคุย
เลยไอ้น้าลอยเนี่ยถ้าเป็นผมเนี่ยผมโทรเลยผมไม่ได้สนใจหรอก
อืม
ครับ โอ้แล้วเธอมัน
แม่บอกว่าวันนี้เมียมันไปเยี่ยมแล้ว
เหมือนเด็กอนุบาลเนี่ย
แบบนี้เลย
เมียมันไปเยี่ยมแล้วเนี่ยไอ้ไม้มันมาถามไอ้ไม้บอกไอ้อะไรนะก๊อฟมันให้ไอ้ไม้มาทำทะเบียนอะไรไม่รู้แต่ทีเนี้ยหนูบอกแล้วว่าไม่ต้องมาเป็นชื่อกูนะเดี๋ยวเพื่อนมึงไม่ให้ให้นะลอยให้แม่ไปจัดการหนูก็บอกกับมันอย่างนี้อืม
แบบนี้นะคะ
เขามาบอกว่าให้หนูเป็นคนคุยกับเพื่อนหนูบอกหนูไม่คุยอืม
มันก็จะได้แบบนี้
อืม
มันก็พับแบบนี้ ไอ้ UFO อยู่นะ ใกล้จบแล้วนะลูก ไอคอนเดียวจะเสร็จแล้วนะ
อืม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 
เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ
แม่ก็บอกว่า
บ๊ายบายค่ะ
วันนี้ไอ้ไม้